สวัสดีปีใหม่ครับ นี่คือสัปดาห์แรกของปีใหม่มกราคม 2025 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชั้นเรียนพระคัมภีร์ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ วันนี้เราจะเริ่มเรียนกันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมงกุฎหรืออีกคำหนึ่งก็คือว่ารางวัล ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่ามีการพิพากษาอยู่หลายๆชนิด ยกตัวอย่างเช่น การพิพากษาผลงานของผู้ที่เชื่อหรือว่า Bema Seat Judgment อันที่สองก็คือการพิพากษาประชาชาติ หรืออีกคำหนึ่งคือการพิพากษาแกะหรือว่าแพะ Judgment of the Nations Sheep and Goats Judgment การพิพากษาครั้งสุดท้าย Great White Throne Judgment การพิพากษาซาตานและทูตสวรรค์ที่ล้มลง Judgment of Satan and Fallen Angels เรากลับมาข้อแรก Bema Seat Judgment การพิพากษาผลงานของผู้ที่เชื่อ นี่คือการพิพากษาณหน้าบัลลังก์ของพระเจ้า และการพิพากษานี้ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความรอด อันนี้เป็นพระที่นั่งที่พระเจ้าจะพิพากษาผู้ที่รอดแล้วทั้งหมดผู้ที่เชื่อแล้ว แต่เป็นการมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานตามความเชื่อตามความซื่อสัตย์ของตัวเอง ที่ได้กระทำเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เรียกง่ายๆว่าการพิพากษานี้ก็คือการมอบรางวัลแก่ผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองเรื่องของรางวัลนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้าย และก็คงไม่ใช่เป็นลักษณะของเอารางวัลมาล่อ แต่เป็นการให้กำลังใจกับผู้ที่ซื่อสัตย์เข้มแข็งอดทนในความเชื่อของตัวเองที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์รางวัลนี้ก็คือมงกุฎ มงกุฎนั้นมีอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน เราจะค่อยๆเรียนไปนะครับว่ามงกุฎทั้ง 5 นั้นมีอะไรบ้าง หลักการสำคัญของ Bema Seat Judgment นี้ก็มีอยู่ไม่กี่ประการนะครับ อันที่ 1 ก็คือไม่ใช่เป็นการพิพากษาเพื่อตัดสินความรอด แต่เป็นการประเมินการรับใช้และการดำเนินชีวิตของผู้ที่เชื่อ ประการที่ 2 ก็คือจะมีการพิจารณาแรงจูงใจในการรับใช้นั้นๆ ซึ่งจะปรากฏใน 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 12 ถึง 15 ว่าการงานของเราแต่ละคนนั้นอาจจะเปรียบเหมือนกับทองเงิน เพชรพลอย ไม้หญ้าแห้ง หรือว่าฟาง และเมื่อถึงเวลาในการพิจารณาให้รางวัล บางสิ่งบางอย่างก็ดำรงอยู่ได้ และบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ถูกไฟเผาไหม้ไป ประการต่อไปก็คือผู้ที่เชื่อนั้นจะได้รับบำเหน็จตามความสัตย์ซื่อของเขา ในการรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ตามความสำเร็จที่มองเห็นได้ และการทำงานด้วยแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์ท้ายที่สุดก็จะถูกเผาไหม้ไป แต่ผู้ที่เชื่อนั้นก็ยังคงได้รับความรอดอยู่ และบำเหน็จดังกล่าวจะอยู่ในรูปแบบต่างๆของมงกุฎเช่นมงกุฎแห่งชีวิต มงกุฎแห่งความชอบธรรม และอื่นๆที่เราจะเรียนด้วยกัน ดังกับที่พระคัมภีร์ได้บอกกับเรานะครับว่าเราจะมาโดยเร็วจงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามี เพื่อจะไม่ให้ใครชิงเอามงกุฎของเจ้าไปได้ วิวรณ์บทที่ 3 ข้อ 11 ดังนั้นเราได้รับพระคุณเราได้รับความเชื่อเราได้รับโอกาส เราจะยึดมั่นในสิ่งต่างๆเหล่านั้น และจะไม่ยอมให้ใครแย่งเอามงกุฎที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเราไป รางวัลแรกหรือมงกุฎแรกอันที่หนึ่งก็คือมงกุฎแห่งชีวิต Crown of Life ในวิวรณ์บทที่ 2 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวการทนทุกข์ที่เจ้าจะได้รับนั้น นี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อทดลองพวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึง10 วัน แต่เจ้าจงซื่อสัตย์จวบจนวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า รางวัลที่หนึ่งนี้สำหรับใครโดยเฉพาะคำตอบก็คือสำหรับผู้ที่มีความอดทนต่อการทดลอง ยืนหยัดในความเชื่อแม้ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมาน ความยากลำบาก หรือแม้กระทั่งความตาย มันคือผู้ที่แสดงความจงรักภักดี และความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์จนถึงที่สุด และรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เตรียมไว้สำหรับคนเหล่านั้นที่มีคุณสมบัติดังกล่าว ดังนั้นถ้าเรากำลังต้องเผชิญกับความทุกข์เพื่อองค์พระเยซูคริสต์การทดลองต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิต ความยากลำบากนานับประการจนกระทั่งถึงความตาย แต่ถ้าผู้ใดเชื่อและสัตย์ซื่อในความเชื่อของตนผู้นั้นจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต เป็นรางวัลเป็นบำเหน็จที่พระเจ้าเตรียมไว้ ประการที่2ก็คือว่ารางวัลเหล่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประการที่1ชีวิตนิรันดร์ในพระเจ้าคำกล่าวนี้เป็นบำเหน็จหรือรางวัลที่ล้ำค่ามากๆนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับรางวัลนี้ในยอห์นบทที่3ข้อ16ที่กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์มงกุฎแห่งชีวิตนี้แสดงถึงสมรรถภาพระหว่างตัวเรากับพระเจ้าและมงกุฎนี้เป็นภาพของสมรรถภาพนิจนิรันดร์เป็นสัมพันธภาพที่อมตะเป็นสัมพันธภาพที่ครบสมบูรณ์เมื่อเราได้รับมงกุฎนี้เราจะอยู่กับพระเจ้านิจนิรันดร์นี่คือพระสัญญาของพระองค์ผ่านแก่ผู้ที่มีความสัตย์ซื่อหรือมีความเชื่อในพระองค์แม้ความเชื่อดังกล่าวต้องแลกมาด้วยหลายสิ่งประการของชีวิตและมงกุฎนี้จะเป็นรางวัลที่พระเจ้าทรงประทานให้คือมีชีวิตในพระเจ้าประการที่สองก็คือการอยู่ร่วมกับพระองค์ในสวรรค์อย่างสมบูรณ์เราก็ทราบดีว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกของเราในปัจจุบันนี้ชัดขึ้นและชัดขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองในประเทศแต่ละประเทศที่เกิดขึ้นหรือการเมืองระหว่างประเทศปัญหาทางด้านเศรษฐกิจปัญหาทางด้านสงครามปัญหาทางด้านโรคภัยไข้เจ็บปัญหาทางด้านอารมณ์ความคิดจิตใจที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นความโหดร้ายอะไรต่างๆนานาจนทำให้หลายคนบอกว่าไม่อยากอยู่ในโลกนี้แน่นอนครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมสำหรับผู้ที่ได้มงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์นี้คือการอยู่ร่วมกับพระองค์ในสวรรค์อย่างสมบูรณ์ในวิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 4 ได้ให้สัญญากับเรานะครับว่าพระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยด จากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้วสำหรับผู้ที่กำลังทุกโศกแล้วก็กำลังลำบากกำลังถึงทางตันของชีวิตไม่รู้จะไปที่ไหนและพระองค์ทรงสัญญาว่าผู้ที่อดทนซื่อสัตย์และวางใจในพระองค์แม้กระทั่งลำบากแบบนี้นะครับพระองค์ประทานมงกุฎแห่งชีวิตเพราะว่าเมื่อเราได้รับรางวัลนี้เราจะอยู่กับพระองค์แบบชนิดสมบูรณ์ไม่มีน้ำตาไม่มีความตายไม่มีความโศกเศร้าและไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไปท่านอยากได้มงกุฎนี้ไหมครับอดทนอดกลั้นในความยากลำบากในขณะที่เรากำลังเชื่อและติดตามพระองค์มงกุฎแห่งชีวิตนั้นน่าสนใจตรงนี้แหละครับว่าเราจะอยู่ในสวรรค์อย่างสมบูรณ์พูดถึงเรื่องสวรรค์ในเด็กๆหรือคนทั่วๆไปก็คิดว่าคงเป็นเรื่องของนิยายคงเป็นเรื่องของนามธรรมที่อาจจะจับต้องไม่ได้จินตนาการเอาเองแต่พระคัมภีร์หลายๆตอนได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ดังๆระดับโลกหลายคนก็ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งในจักรวาลนั้นใครจะสามารถสร้างได้ความสลับซับซ้อนและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ยากที่จะบรรยายและยากที่จะอธิบายดังนั้นสวรรค์ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้เป็นเรื่องหลอกเด็กแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์แม้กระทั่งลำบากลำบน ในการติดตามพระองค์ในการรับใช้พระองค์เพราะในสวรรค์นั้นเมื่ออยู่แล้วได้รับความครบสมบูรณ์น้ำตาพระเจ้าจะเช็ดให้ความตายความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดคร่ำครวญต่างๆนั้นจะยุติไปประการที่3ในรางวัลมงกุฎแห่งชีวิตนี้ก็คือการเป็นผู้ที่ครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์ท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าเมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาแล้วก็รับเราไปเพื่อรับรางวัลนี้ไม่ใช่เราอยู่ปลายแถวหรือหางแถวหรือไม่มีใครเห็นนะครับแต่พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับผู้ที่ได้รับมงกุฎนี้ก็คือว่าได้ครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์ถ้าเราสู้ทนเราก็จะได้ครองร่วมกับพระองค์ถ้าเราไม่ยอมรับพระองค์พระองค์ก็จะไม่ทรงยอมรับเราเช่นกัน2ทิโมธีบทที่2ข้อ12ดังนั้นมงกุฎแห่งชีวิตก็คงไม่ใช่ลอยมาง่ายๆนะครับแต่คุ้มเหลือเกินและเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากสำหรับทุกคนทุกคนนะครับไม่ว่าจะการศึกษาฐานะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับคนที่สู้ทนและอดทนมันคือการยืนหยัดความเชื่อของใครสักคนหนึ่งในภาวะที่ยากลำบากทุกคนก็ต้องการสบายก็ต้องการที่จะเอาตัวรอดกันทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าใครสักคนหนึ่งได้เลือกเส้นทางในการติดตามพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อรางวัลนี้เป็นของท่านแน่นอนดังนั้นหนุนใจกันเหลือเกินนะครับว่าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกให้เรารักษาความสัตย์ซื่อที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์และการไม่ยอมแพ้แต่การทดลองความทุกข์ยากลำบากไม่ยอมแพ้นะครับรางวัลนี้จะเป็นของท่านและผลของการสู้ทนก็คือว่าการได้ครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์น่าชื่นใจไหมครับว่าท่านได้มีส่วนในพระราชอาณาจักรของพระเจ้านิจนิรันดร์และได้รับมรดกที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ พูดถึงมรดกแล้วก็คงแค่ในโลกมนุษย์นี้เราก็พอจินตนาการได้นะครับที่มนุษย์จะพึงมอบให้กับกันได้นั้นก็น่าจะมากมายมหาศาลนะครับในระดับที่สูงสุดที่เราพอจะจินตนาการได้ แต่บนแผ่นดินของพระเจ้ามรดกที่พระเจ้าประทานให้นั้นคือเกินความเข้าใจมันเลยทำให้หลายคนที่มีความซื่อสัตย์อดทนนั้นตื่นเต้นกับวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมารับเราและมีส่วนในพระสิริและพระสง่าราศีของพระเจ้านั่นคือความหมายของการได้ร่วมครอบครองกับองค์พระเยซูคริสต์เพราะว่าตามปกติแล้วมนุษย์ก็ต้องการการยอมรับในสายตาของคนทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับแต่ยิ่งมากในสวรรค์นั้นพระเจ้าจะให้เราได้รับสิทธิพิเศษในการที่จะมีส่วนในพระสิริและพระสง่าราศีของพระเจ้าเรียกว่ามากกว่าปูพรมแดงเลยทีเดียวประการที่4สำหรับคนที่ได้รับมงกุฎแห่งชีวิตก็คือความชื่นชมยินดี และเกียรติในพระเจ้า เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 17 อีกข้อหนึ่งนะครับที่ได้พูดเหมือนกันนะครับว่าพระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจสดุดีบทที่ 16 ข้อ 11 ถ้าในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า joy หรือความยินดีเปี่ยมล้นพร้อมทั้ง eternal pleasure เพลิดเพลินอยู่เป็นนิจในแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าให้สิทธิพิเศษมากมายเรียกว่ามีความสุขมีความชื่นชมยินดีมีความอิ่มใจมีสันติสุขเต็มไปด้วยสง่าราศีชนิดเพลินเลยทีเดียวฉะนั้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าลำบากชั่วคราวนะครับ แล้วก็เป็นความลำบากที่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะได้รับ คือถ้าเทียบกับมนุษย์ด้วยกันมันอาจจะไม่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่เล็กน้อยมากๆเรียกว่าลงทุนน้อยได้ดอกเบี้ยสูงจะทำให้มีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายไม่มีที่เปรียบและนี่คือขวัญและกำลังใจพระสัญญาที่พระเจ้าจะให้แก่ทุกคนที่มีความเชื่อที่มีความสัตย์ซื่อที่มีความอดทนและบากบั่นในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตรวมทั้งการรับใช้พระเจ้าดังนั้นผู้เชื่อทุกคนก็คงไม่อยากจะให้เราขึ้นสวรรค์ไปเฉยๆนะครับแล้วก็ไปนั่งดูคนอื่นเขารับรางวัลนะครับแต่เราเองอยากจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการ recognize ได้รับรางวัลจากพระเจ้าดังนั้นหนุนใจเราทุกคนนะครับว่าเรามีความเชื่อเรามีความอดทนเรามีความบากบั่น อย่าเพิ่งเลิกในการติดตามพระเจ้าอย่าเพิ่งต่อต้านในพระประสงค์ดีของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราฉะนั้นความชื่นชมยินดีแล้วก็เกียรติที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเป็นความยินดีที่ยั่งยืนนิจนิรันดร์ไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนเราไปโรงมหรสพหรือดูภาพยนตร์หรือพักผ่อนนั้นก็ดีแต่ว่าแค่ชั่วคราวแต่การได้รับรางวัลนี้ที่อยู่กับพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีที่ยั่งยืนนิจนิรันดร์และเป็นความยินดีที่สมบูรณ์แบบครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องฉะนั้นคำว่าเปี่ยมล้นนั่นคือไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่เรื่องเดียวและความชื่นชมยินดีนะครับที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นมีลักษณะดีๆหลายอย่างลองดูนะครับอยู่ที่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าผู้ทรงมีอำนาจและฤทธิ์เดชทุกอย่างผู้ที่มีความสามารถในการปกป้องและคุ้มครองผู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัยเต็มไปด้วยพระพรและความโปรดปรานที่มอบให้กับเราทั้งหลายและเป็นความชื่นชมยินดีที่ไม่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายนอกแม้แต่นิดเดียวเพราะเป็นความยินดีที่มาจากสัมพันธภาพหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างผู้นั้นหรือว่าเราเองกับพระเจ้า ด้วยตรงเท่านั้น และประการที่ 5 การเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนิรันดร์ของพระเจ้า การที่เราได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนี้หมายถึงเป็นการยอมรับว่าเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ และถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย โรมบทที่ 8 ข้อ 17 และรางวัลมงกุฎนี้คือการได้มีสิทธิ์อยู่ในครอบครัวของพระเจ้า ดังนั้นการที่เราได้สิทธินี้ในการเป็นทายาทของพระเจ้านั้นคือการได้รับสถานะเป็นลูกหรือว่าบุตรของพระเจ้า คำนี้เป็นคำที่ทรงคุณค่ามากนะครับ เราเป็นลูกของพระเจ้า นี่คือสิทธิในการรับมรดกฝ่ายวิญญาณที่ล้ำค่าที่สุด ดังนั้นมรดกนี้คือมรดกที่การที่เราได้รับชีวิตนิรันดร์มีสง่าราศีในอนาคตที่พระเจ้าจะมอบให้ และมีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าผู้สร้างเราตลอดเวลา เรียกว่าคุยอยู่สรรเสริญแนบแน่นสนิทกับพระเจ้าไม่รู้เบื่อ และการมีส่วนร่วมในแผ่นดินอาณาจักรที่เกินบรรยายที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ มรดกล้ำค่าเหล่านี้ตกแก่ทายาทคือเราทั้งหลายทุกคน ที่เชื่อวางใจอดทนในความยากลำบาก และมงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์นี้รวมถึงข้อนี้ ดังนั้นขอสรุปว่ามงกุฎแห่งชีวิต The Crown of Life คือมงกุฎที่มอบให้กับคนที่มีความเชื่อไว้วางใจ สัตย์ซื่ออดทนต่อความยากลำบาก หรือความทุกข์ต่างๆ รวมทั้งความตายที่ติดตามพระเจ้ารับใช้พระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อดังกล่าว พระเจ้าจะประทานมงกุฎนี้ให้กับเรา เป็นรางวัลฝ่าจิตวิญญาณที่ทรงคุณค่า เพราะเราจะมีชีวิตนิรันดร์ในการที่จะอยู่ร่วมในพระสิริของพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ได้ครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์มีส่วนในเกียรติและพระสง่าราศีของพระเจ้า และมีความสุขสมบูรณ์ครบถ้วน ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความตาย ไม่มีคราบน้ำตาอีกต่อไป และรางวัลนี้ไม่มีใครในโลกที่จะมอบให้ได้ นอกจากพระเยซู อย่าลืมนะครับ พระองค์จัดเตรียมรางวัลนี้ให้กับเราทุกคน ผู้ที่ยืนหยัดในความเชื่อด้วยความซื่อสัตย์จนถึงที่สุด ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ส่วนคราวหน้าจะเป็นมงกุฎใดติดตามจากคริสตจักรของเรา 9:30 น.ศึกษาพระคัมภีร์จากคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ขอมงกุฎแห่งชีวิตเป็นเป้าหมายของเราทำให้ทุกท่านมีความหวัง ขอพระเจ้าให้ร่างกายชีวิตจิตวิญญาณมีสันติสุขในเวลานี้จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ